สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นและจับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับการจำหน่ายท่อไอเสียรถจักรยานยนต์ที่ไม่ได้มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม การปฏิบัติการครั้งนี้สืบเนื่องจากนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและศูนย์ป้องกันและปราบปรามการแข่งรถในทางของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ให้เร่งปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการแข่งรถในทางสาธารณะเนื่องจากพบการรวมตัวแต่งรถและแข่งรถซึ่งสร้างความเดือดร้อนต่อประชาชนและผู้ใช้ถนน เจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย 5 จังหวัด ได้แก่อุบลราชธานี พิษณุโลก นครปฐม ปราจีนบุรี และปทุมธานี พบของกลางเป็นท่อไอเสียรถจักรยานยนต์ที่ไม่มีเครื่องหมายมาตรฐานผลิตภัณฑ์ อุตสาหกรรมจำนวนกว่า 800 ชิ้น มูลค่ารวมประมาณ 3 ล้านบาท จากการสืบสวนพบว่าผู้กระทำความผิดมักจำหน่ายสินค้าผ่านกลุ่มลับในสื่อสังคมออนไลน์ โดยแยกชิ้นส่วนเก็บไว้และประกอบเมื่อมีการสั่งซื้อ ราคาจำหน่ายตั้งแต่ 500 ถึง 8,000 บาท พันตำรวจเอกพัฒนศักดิ์บุภาสุวรรณแนะนำให้ผู้บริโภคซื้อท่อไอเสียที่มีเครื่องหมายมอก.โดยสังเกตจากเลขมาตรฐานเครื่องหมายมอก.และ QR Code บนผลิตภัณฑ์ หากพบการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐาน สามารถแจ้งสายด่วนบก.ปคบ. 1135 หรือทางเพจบก.ปคบ.และสามารถตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม